ปทุม
พอเพียง
กล้วยน้ำว้าปทุม
ในยุ้งบ้าน วันนี้มาชมกันค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Raiwin YouTube นะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาพาทุกคนเนี่ยมาดูความพอเพียงของคุณป้าเสงี่ยมพยอมนะคะ ซึ่งแกอาศัยอยู่หมู่สามอำเภอน้ำขุ่นจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะเข้าไปชมกันเนาะว่าในสวนบ้านของคุณป้านะคะทำการปลูกอะไรไปบ้างนะคะ มีความพอเพียงอะไรบ้าง มาชมกันเลยค่ะ นี่แค่ขนาดทางเดินเข้านะคะ ข้างบ้านนะคะ ป้าเขาก็จะปลูกพริกเนาะอยู่ด้านในนะคะ เป็นต้นพริกเยอะมาก มีหลายต้นนะคะ แต่ละต้นก็มีแต่ ผลดกๆทางนั้นค่ะ ผ่านมานะคะก็จะมีต้นกล้วยค่ะ อันนี้ กล้วย
กล้วยปทุม
กล้วยปทุมนะคะ ป้าบอกว่าเป็นกล้วยปทุม
กล้วยน้ำว้าปทุม
กล้วยน้ำว้าปทุมนะคะ เยอะเหมือนกันนะคะ
นี่งามบักคักพายแล้ว
อ้อ บังเอิญเดินเลยผักนะคะ
อืม
อันนี้แกเพาะไว้ค่ะ
ผักหายาก
เป็นผักหายากนะคะ
<laughs>
อีสานก็เรียกว่าผักพาย กลางก็น่าจะเรียกเหมือนกันนะคะ สวยมากค่ะ อันนี้ก็เป็นกล้วยเหมือนกันนะคะ หลายหวีมาก
มองเปิดสนาม
เราจะพาท่านผู้ชมนะคะ เข้าไป ดูด้านในนะคะ
อืม อืม
เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปกันเนาะ มาเลย
จ๊ะเอ๋
อ่า ในระหว่างที่เข้ามานะคะ ก็จะเต็มไปด้วยพริกค่ะ พริกแต่ละต้นก็มีแต่ผลดกๆนะคะเนี่ย พริกหลายต้นมากนะคะ ให้ท่านผู้ชมสังเกตดูเนาะ
นะ
ใบยี่หร่า
นี่ล่ะเผ็ดแห้งร้อนเฮ็ด เผ็ดร้อน
ถือว่าสุดยอดค่ะ อันนี้ก็เป็นการปลูกนะคะ จะเป็นต้นพริก
นี่ต้นกำลังปลูก
กำลังปลูกนะคะ
ของแท้เลย
นี่ค่ะท่านผู้ชม เป็นใบกระเพราของแท้นะคะ เผ็ด ร้อน
อืม
นี่เลยค่ะของแท้ เยอะมากนะคะ เขาปลูกไว้
ส่วนไปย่างไปเบิ่งบักพริกกัน
มีต้นพริกอีกค่ะ มาดูนะคะ ต้นนี้ดกมากค่ะ หลายต้นนะคะ จากฝั่งด้านนู้นมามาจนถึงด้านนี้นะคะ มีต้นพริกหลายต้นมากๆ มีแต่ต้นดกๆค่ะท่านผู้ชม
ปลอดสารนี่นี่
ปลอดสารนะคะ ไม่ได้ใช้เคมี
มา มาอุดหนุนเราหน่อยเด้อ
แมน
ยายเสงี่ยมพยอมนะจ๊ะ
เดี๋ยว
มาอุด
นู่นค่ะ
อืม
บนหลังคาก็มีค่ะ
อืม
ทางหลังบ้านนะคะก็
นี่เพิ่นเลี้ยงเป็ดนำ
มีการเลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ค่ะท่านผู้ชม
<laughs>
พอเพียงพออยู่นะคะ
เออบักกูด
มีต้นมะกรูด
ปูนบักพร้าวเพิ่น
ค่ะและในวันนี้นะคะ ทางเราก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมกันไปก่อนเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ กับบ่าวสมัยพาทัวร์นะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
เบิ่งเบิ่งนะคือบ่